ฝากร้านขายโปรและ Rockstar ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมี Valorant Reshade อะไรเข้ามานะครับผม ก็อันนี้ก็คือหมวดหมู่ Rockstar ก็มี Rockstar ราคา สามสิบ บาท แล้วก็อันนี้ก็มีโปร FiveM นะครับ มีโปรหมัดจม แล้วก็อันนี้ก็จะมีรวม trick ใน FiveM นะครับ ก็จะคือมี trick เกราะแตกแล้วก็ trick เปิดวาร์ปนะครับ ส่วนอันนี้ก็ boost เอ พี เอส boost boost FiveM นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็จะมีรวมของหลุด แต่ว่าคลิปต่อยเดิมพันตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีก็จะเอามาลงเลยนะครับ ในราคาขั้นต่ำก็ ห้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้รวมของหลุด FiveM นะครับ ก็จะมีของคนดังประมาณนี้เลยนะครับผม ใครที่สนใจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ
มันเด้งยัดยัดบัมเลยเพื่อนมันเหลือสี่เก้านะสี่เก้า นำเยอะนำเยอะสวยเพื่อนสวยสามสิบที่สามสี่สามสี่สามสิบ
วิ่งแปดแล้ว
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้ายี่สิบยี่สิบสวยยัดบัมอย่างเดียวเลยเพื่อนสิบหกสิบหกสิบสามสิบสามสิบสิบสิบสองมัดสองมัด
วาร์ปนะวาร์ปวาร์ปวาร์ปเออมันเปิด
มันเปิดพ่อที่มันที่มันเกาะแตกไอ้ควายว่าคลาสสิกเหรอแอร์
โอ้ เอามันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันป่ะล่ะ
ไม่หมัดเปิดมันก็ต้องเน้นอยู่แล้วเพื่อน
นี่มึงแพ้คอปเตอร์อ่ะ
รู้ว่ากู ไอ้ยี่เกาะแตกไงก็ได้วะ
อุ้ยอุ้ยเซฟละสองรอบละ
คืออะไรวะสองรอบคือเหี้ยอะไรวะ
เอามันตัวไม่โดน damage ไอ้หมาเอ้ย เอฟ พี ก็วิ่งน้อยยาคอมก็ไม่ได้แรงนะ
เออคอมมันค่อยขาเลยมันไอ้ทำไมไอ้ไอ้ทำไมเฟรมมันแค่นั้นวะเพื่อนไอ้ไอ้มันลื่นมาตรงนี้มันลื่นจัดเลย
เหลือยี่สิบสองเหลือสิบเก้า
นำเยอะเฮียนำเยอะเหลือสิบเหลือสิบเหลือสิบ
อ๋อคือไม่ต้องบอกใช่ปะ
ไม่ต้องบอกหรอกสามารถสองหมัดมาเดียวเองไปแต่
แต่มันไม่โดนอีกอะ
เออไม่
ไม่
เออนำเพื่อนนำที่ได้ไม่ขึ้นหรอกกูได้ไม่ขึ้นเพื่อนได้ไม่ขึ้นกูได้ไม่ขึ้นสามสิบออสสวย <laughs> เอาเพื่อนยี่สิบเหลือสิบเพื่อนเหลือสิบ
ไอ้เหี้ยกูกดมันศูนย์ไม่ได้เหรอเพื่อน
ไม่เป็นไรสองมัดเพื่อนสองมัดสองมัดสองมัด เด้งไม่ขึ้นเลยเนี่ย สวยเพื่อนสามสิบห้านะนำเพื่อนนำนำเหลือมันเหลือสามเอ็ดสามเอ็ด ห้า สวย สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนเล่นสวยเพื่อนเหลือสิบเพื่อนเหลือสิบเหลือสิบสามารถสามารถสองมัดสองมัดมันนึงมันนึงมันนึงเออก็เอาใหม่ก็ได้เอาห้าศูนย์ใหม่ ไอ้ที่เด้งไม่ขึ้นมันดูดิเพื่อนมันเด้งไม่ขึ้นนะผมเนี่ยแคปได้นะเฮีย ห้าสิบเพื่อนห้าสิบ เด้งไม่ออกมันเด้งไม่ออกเพื่อนมันยัดบัมอย่างเดียวเลย เด้งไม่ได้เด้งไม่ออกหรอก สิบเพื่อนยี่สิบสิบห้าเอ้ยเดี๋ยวสิบห้า เออสี่หมัดสี่หมัดสามหมัดสามหมัดสามหมัดสี่หมัดนะสี่หมัด สองหมัด มันนึงมันนึง